สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งเกษตรผสมผสานจ้ะ พื้นที่บ่ถึงไร่เด้อพี่น้อง แต่แม่แม่เพิ่นปลูกหลายอย่างแฮง มีบักพริก บัก ถั่ว บักฮุ่ง เผือกก็มีกล้วยก็มีจ้ะหลายสันแห้งพืช
บักแตงบักอื้อมี
แตงคือมีเบิด
เอาโคตรปลูกผสมกันเลย
จ้ะ ไปหาเจ้าของสวนเพิ่นจ้ะเดี๋ยวบอกพิกัดก่อนบ้าน โน่นปะเล่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะบ้านโนนปลาเล่า
จ้ะตำบลย่างอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ
ตำบลยาง จ้ะ
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ะเจ้าของสวน
ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่เนาะแม่ถึงไรบ่จ้ะนี่
บ่ถึงค่ะ
ประมาณ
ประมาณสามงานค่ะ
ประมาณสามงานเนาะ
จ้า
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งพื้นที่โดยรวมก่อน แนมไปทางใดก็มีแต่แนวกิน น้ำขอบๆนี่ก็สิเป็นเผือกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ปลูกจักอย่างแม่ได้นับบ่ ผลผลิต ที่เจ้าของปลูกในสวนนี่
ก็ข้าวโพดก็มีบักอันนั้น อันบักหยาบักกุ้งเหี่ยวเอามาตั้งแต่เป๊ะๆอบรมอยู่ภูสิงห์ค่ะ
อืม
เลยอันขอพันธุ์น้ำเพิ่นมาปลูกน้ำมวนนั่น
บ่
เลาะไปเบิ่งทางนั้นก่อนก็ได้
เดี๋ยวจังยางไปเบิ่งไปทางใดดีแม่ เดี๋ยวขอความรู้เรื่องบักพริกก่อนให้พี่น้องเฮาก่อน ให้เจ้าของนำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าข่อยปลูกบักพริกมันบ่ดก
ก็บ่ ก็ปลูกว่าปลูกกินปลูกหยังนี่ล่ะก็บ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง
อืม
ลองเอาอันเพชรดำมาฉีดลองเบิ่งนะค่ะ
เพชรดำนี่มันเป็นฮอร์โมนบ่แม่หรือจังได
ฮอร์โมนม่วนแบบ เพิ่นว่าแบบม่วนแซ่ลำมันแซ่หยังปลูกลำมันขาเพียขาหยังนะค่ะ
โอ
ก็เลยเอามาฉีดลองเบิ่ง <laughs> เห็นมันกูด
้ จ้ะ
แล้วมาฉีดลองเบิ่ง
มันแพงบ่แม่ราคามัน
ร้อยห้าสิบบาทขวดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบ สีเดหลายเทื่อบ่จ้ะ
หลายอยู่ค่ะ
โอ้สีต้นใดแม่
ฉีด ช่วงแล้งก็ได้ค่ะ
สีช่วงแรงก็ได้เนาะ
ค่ะ ช่วงแล้งก็ได้
อืมโอ้ยพี่น้อง หลากขี้ดินเลย บานนี้ผสมสีจังไดแม่เฮาใส่สเปรย์ยี่สิบลิตรเลยบ่
จ้าใส่สเปรย์ยี่สิบลิตรแล้วพายฉีด
อืม
ม่วนกับปลูกหอมกูออกไปแล้วค่ะ
แม่ซื้อมาแต่ไสอันเพชรดำนี่
ร้านแสงสิริหลายโพดค่ะ
บ่หลายโพด
จ้า
ก็คือน้ำร้านเกษตรทั่วไปเนาะ
มีทุกร้านละค่ะ แม่นค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเพชรดำค่ะ
เพชรดำบ่ซื้อมัน สีดอย่างเดียวนั่นแม่นบ่แม่ที่บ่พริกดกแนวนี้
จ้า
แล้วก็ให้ปุ๋ยอีหยังเพิ่มบ่
ให้ปุ๋ยอันสูตรสิบห้าสิบห้ากาเลือใบไวกิ่งนะคะ
จ้ะ
เอามาใส่บักเงาะอันละค่ะแล้วก็เลยมาใส่ลองใส่น้ำ
อืม โอ้ ใส่ เฮาใส่เดือนละจักเทื่อแม่สำหรับบักพริกนี่
ก็พริก
ปุ๋ยเคมีนะ
ใส่เดือนหนึ่งสองเทื่อห้อยห้อยห้อยหน่อยๆบ่ได้ใส่หลายนะคะ
บ่
จ้ะ
อืม บ่ต้องใส่หลายเนาะ
ค่ะ
ใส่ต้นละซ้อนได้บ่แม่
ก็บ่ถึง
ซ้อนโต๊ะบ่ถึงบ่ถึง
จ้ะ ตั้งแต่อันเต้นน้อยๆก็บ่ถึงใหญ่มาใส่ห้อยห่างๆนั่นก็ถึงค่ะ
อืม
ประมาณซ้อนหนึ่งอะค่ะ
เพชรดำนี่มันแก้กูดได้บ่แม่ใบกูดได้บ่
ก็บ่ฮู้เพราะว่าสิลองเบิ่งค่ะทดลองคือกันบ่เคยเฮ็ดนะคะ
โอ้สิลองเบิ่ง มัน โอ้มันก็ก็ได้ผลจังซี่แม่นบ่แม่โอ้จากที่บ่เคยเฮ็ด
จ้าแม่นเห็นมันกูดนะคะเห็นมันกูดทางผลก็เลยเอามาสีดลองเบิ่งนะคะ
อืม จ้าดกหลากดินเลยพี่น้องนี่ตัวนี้หน่วยสุกบานนี้ราคามันได้แม่บักพริกแม่ได้เก็บขายนำบ่
เก็บขายอันให้แม่ค้าเพิ่นไปตลาดวันพุธนั่นล่ะค่ะ
จ้าโลละจักบาทแม่ส่ง
โลแปดสิบบาทค่ะ
โลแปดสิบบาทปกติบักพริกนี่ถ้าปลูกในเฮือนธรรมดามันสิขุสิหล่นได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่บ่หล่นเลยพี่น้องนี่ได้สุกเป็นพันธุ์ใดแม่บักพริกนี่
บ่ล้น จักสิว่าพันธุ์ใดซื้อมาแต่ตลาดเอื้ออันป้าเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นไปตลาดนะคะเพิ่นซื้อเบี้ยมาให้
บ่
เลยบ่ได้ถามเพิ่นจักพันธุ์หยังพันธุ์ผสมหลายอย่าง <laughs> ค่ะ
มี พันธุ์ผสมหลายอย่าง อันต้นนี้ก็พันธุ์หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้ก็พันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์หน่วยขาวๆนี่เป็นบักพริกคือต้นมันคือบักพริกแดงเนาะแม่แต่ว่าหน่วยมันขาว
ค่ะนี่นี่ก็พันหนึ่งนะคะนี่
อืม
คนละพันอยู่ค่ะ
โอ้
<laughs>
หดน้ำเพิ่นมักน้ำบ่แม่บักพริกนี่
ก็หดธรรมดาเนี่ยค่ะหดเพราะว่าหดม่วนนี่หดเช้าแลงอยู่แต่ว่าหันเปิดบ่พอชั่วโมงดอกค่ะม่วนนี่
ซุมื้อบ่จ้ะ บ่
ค่ะ
โอ้พืชหลักแม่สิเป็นทุเรียนแม่นบ่จ้ะนี่
จ้าปลูกบักทุเรียนใส่น้ำ
อืมนี่บักทุเรียนพี่น้องเราก็สิปลูกอย่างปลูกบักพริกพืชอายุสั้นเนาะแม่พอได้เก็บเนาะ
<laughs> ค่ะ พอได้เก็บ
อุ้ยเฮ็ดได้ดีแฮงจ้ะนึกว่าตั้งแต่เฮ็ดเป็นสวนครัวผสมผสานซื่อๆบ่ได้แท้เป็นพืชหลักเป็นทุเรียนอู้ต้นนี้นำเสนอเด้อพี่น้องนี่
จ้า <laughs> เก็บออกเมื่อวานน้อยสุกมันอยู่ถ้วยได้ถ้วยหนึ่ง
นี่ก็สิเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
ซื้อต้นพันธุ์เพิ่นมาแพงบ่จ้ะ
ซื้อเพิ่นเฮ็ดเป็นมัดมัดละยี่สิบบาทนะคะสามมัดห้าสิบบาทจังซี้
โอ้เพชรดำเดี๋ยวสิไปนำหาซื้ออยู่พี่น้องกำลังสิพยายามปลูกบักพริกให้ได้ผลผลิตแนวนี้นะกิโลละแปดสิบบาทบ่แม่ช่วงนี้
ค่ะแปดสิบบาท
ราคาดีบ่จ้ะซ้ำนี่
ก็บ่นำบ่ค่อยได้ปลูกนะคะพวกทดลองเบิ่งปีนี่นะคะ <laughs>
โอ้นี่คือการ
แต่กี้ก็ใส่มันนี่ค่ะเห็นมันมันเน่า
บ่
จ้า
อืม
ปลูกมันมันมันเน่าก็เลยอันปลูกทดลองเบิ่งก่อนนะว่าพอได้กิน
จ้ะ
อันบักพริก
นี่คือสีแนมเห็นนี่แม่กำลังทดลองเทื่อแรกบ่จ้ะนี่โอ
จ้ากำลังทดลองทดแลง้
แต่ก่อนปลูกแต่มันอย่างเดียว
ปลูกแต่มันค่ะ
ได้เก็บผลผลิตเทื่อเดียว
ค่ะ
บักทั่วแล้วก็ดกดีแห้งพี่น้องบักทั่วพันธุ์อีหยังก็แม่บักทั่วปีอยู่บ่เสือผ่านเพิ่นเอิ้นเนาะ
เสือผ่าน ค่ะตัวเสือผ่าน
นี่พี่น้องเบิ่งของข่อยต่อ บักพริกปลูกในกระสอบจ้ะเริ่มออกดอกแล้วพี่น้อง บักพริกนี่กล้าเอง เบิ่งว่าสิเป็นหน่วยดกคือของแม่บ่ เพี้ยนเอาอย่างดีคือกันจ้ะ ใส่ อี เอ็ม โฮด ฉีดบำรุงให้เรื่อยๆกับชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังแล้วพี่น้องผสมกัน ผสมหลายๆอย่างเลยให้มันงาม นี่เริ่มเป็นโรคแล้วจ้ะตัวนี้ สิเอาผงซักผ้าฉีดผสมฉีดจ้ะลองเบิ่ง นี่ต้นนี้ก็งาม ปลูกใส่กระสอบไว้ หลายต้นอยู่จ้ะ กำลังเริ่มขยายออก เป็นบักพริกพื้นบ้านเฮา นี่บักพริกอันซ้อพี่น้อง ก็ได้เก็บกินอยู่แต่ว่ามันก็บ่ดกดีคือของแม่เพิ่น นี่จ้ะ ก็สิแต่น้ำส้มควันไม้ให้จ้ะพี่น้องนี่ กับน้ำเขามา เอามาเทโหดให้สี่ห้ามื้อมาโหดเทื่อนึง กับน้ำต้มน้ำแกงล่ะแช่ไว้นำกันจ้ะ ก็สิมีชูรสอยู่แล้วล่ะในกับข้าวเฮา ชูรส น้ำปลาแดกน้ำอันนี้มันก็นัวนะจ๊ะ เอาไว้ข้างบ้าน ก็พอได้เก็บกินแต่ว่ามันก็บ่ดกดีคือของแม่เพิ่น เนาะ พาเบิ่งสวนนำก่อน สวนเจ้าของนำ เดี๋ยวสิมีคลิปต่ออีกอยู่เด้อจ้ะเด้อของ สวนแม่ เพราะว่าถ่ายมันแบตเบิดนะพี่น้อง <laughs> ก็เลย เสร็จเป็นสองคลิปเอา มะเขือเทศ หน่อยใส่ตำบักหุ่งพี่น้องเริ่มสุกแล้วจ้ะ ดกดีอยู่แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ แต่งใบมันออกให้เรื่อยๆ มันมีเพียมากวนอยู่เด้อจ้ะเด้อเพียแป้งเพียขาวๆนั่นล่ะ เวลาหดน้ำก็ฉีดออกแห้งๆ มันใส่ตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง มันหอมมันสมดี มะเขือเทศตัวนี้ ก็ปลูกเพื่อ ผู้ใดเพิ่นมักตำบักหุ่งล่ะ มาเก็บกินนำกัน จ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า